วันนี้เราจะมาพูดถึงตู้ rate up แบบใหม่กันนะครับ ก็คือการสุ่มอัพอัตราคุกกี้ ซึ่งในตู้นี้มันจะใส่อัตโนมัติให้เลย สาม ตัวนะครับ ประกอบไปด้วย Holly Berry Wild Berry แล้วก็ Royal Macaron นะครับ ซึ่ง rate ที่อัพขึ้นไปนะครับจะเป็นดังนี้ประกอบไปด้วย Royal Macaron ศูนย์จุดสองห้าเก้า ที่แบบเป็นตัวนะ Wild Berry ศูนย์จุดสองห้าเก้า เช่นกัน เพราะเป็นระดับ Epic แล้วก็ Ancient อย่าง Holly Berry นะครับจะลดลงมาเล็กน้อยเป็น ศูนย์จุดสองหนึ่งหก ซึ่งอัตราเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันพอๆกับตอนสมัยที่ตู้ rate ของ Ancient ของ Holly Berry เข้าเลยนะครับ แต่ว่าตู้นี้มันใช้ทรัพยากรในการกดอาจจะเป็นการ์ดพิเศษตัวนี้นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วจะได้มาจากอะไรบ้าง ก็คือจะเป็นพวกกิจกรรม mission ต่างๆ ซึ่งคิดว่าได้เยอะพอสมควรนะ แล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือ จะมีอยู่ในร้านค้าคริสตัลนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะ แต่ละอันก็คือจะประกอบไปด้วยการ์ด สิบ ใบ หมายความว่าถ้ากดทั้ง ยี่สิบ ครั้งนะครับ จะได้อยู่ที่ สองร้อย ใบ ซึ่งเยอะมากๆนะ แต่ว่าใช้เพชรซื้ออยู่ที่ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ถ้าคูณกับ ยี่สิบ ก็จะเป็นทั้งหมด เจ็ดหมื่น ซึ่งผมมีตัวเพชรเพียงพออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจัดไปเลยนะครับ จัดเต็ม เอาให้หมดเลยนะ ทาง ยี่สิบ ใบ อ่ะ ยี่สิบ ครั้งก็ประมาณ สองร้อย ใบนะครับ แล้วก็รวมกับที่ผมได้จากกิจกรรมอยู่แล้วทั้งหมดก็จะเป็น ตอนนี้ได้มาแล้วทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด ใบนะครับ ทีนี้เป้าหมายของการสุ่มตัวเนี้ยสูงสุดเลยก็คือจะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะ การันตีตัวที่เป็น Ancient นะ Ancient อย่าง Holly Berry นะครับ หนึ่งตัวฟรีๆไปเลยด้วยกัน ก็หมายความว่าอันนี้ก็เหมือนกับมาเป็นการแจก Ancient แหละ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องมีเพชรดองไว้ในปริมาณหนึ่งนะครับ ที่ผมพยายามบอกอยู่ตลอดว่าเพชรมันสำคัญเนี่ยในช่วงเวลาอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับเอาเพชรมาซื้อ Ancient อย่าง Holly Berry ได้ตัวหนึ่งนั่นแหละ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ซึ่งถ้าเทียบ rate แล้วอ่ะ มันก็ถือว่าค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นที่กระจายอยู่ จริงๆมี Dragon คุกกี้แก้วมังกรด้วยนะ แต่ว่า rate คือมันน้อยมากจะไม่มีโอกาสได้หรอก ตัวอื่นก็เช่นกันนะ อยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม ประมาณนี้นะ แต่ว่า rate ที่อัพขึ้นมานะครับ ก็ยังไม่เยอะกว่าของพวกตัวที่เป็นระดับตัวนี้นะ ตัว rare ตัว rare จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม พอๆกันนะ แล้วก็พวก common ก็จะออกบ่อยกว่านะ อยู่ที่ ศูนย์ สี่จุดห้า แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือสามารถเลือกคุกกี้เข้าไปใส่ได้ทั้งหมด สอง สล็อตนะครับ โดยคุกกี้ที่ใส่ได้ก็จะเป็นระดับ Epic ทั้งหมด อ่ะ สมมุติเราใส่ Royal Macaron ไป สอง ตัว มันก็จะถูก rate up ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดหกแปดสาม ก็คือประมาณ สาม เท่านะครับ พูดง่ายๆว่าการใส่เข้าไป หนึ่ง ช่องเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง หนึ่ง อัตรานะครับ หนึ่ง เท่า อืม แต่ว่าผมไม่แนะนำรูปแบบการสุ่มแบบนี้นะ เพราะว่า rate ที่เพิ่มเข้ามาสมมติใส่ Royal Macaron ทั้งหมด สาม ตัวเงี้ย ศูนย์จุดหกแปดสาม ก็ยังเทียบไม่ได้กับ rate ที่เป็นตู้ rate เฉพาะของมันนะ ถ้าจะหาตัวเนี้ยไปสุ่มตู้ rate มันเถอะ เพราะว่าตอนนี้อัตราการแลกก็คือ สามพันห้าร้อย เพชรอะได้สิบใบ ตีว่าถ้าสุ่มสิบครั้งมันคือ สามพัน เนี่ย การสุ่มในตู้ rate ยังไงก็คุ้มกว่าถ้าจะหาตัวที่มีอยู่ในขณะนั้นอ่ะแต่ว่าแต่ว่าผมเองนะครับคาดเดาว่าเนี่ยในกิจกรรมเนี้ยที่เป็นการ์ดเพื่อหา ตัวที่เป็น หิน point ลานแห่งโชคชะตาตัวเนี้ย มันจะมีตัวในคุกกี้เนื้อเรื่องนะครับทั้งหมดอยู่ด้วยกันสี่ตัวที่เป็นเนื้อเรื่องของมังกรแดงอ่ะก็คือโฮลี่เบอรี่ดากอนคุกกี้แก้วมังกรรอยัลมังการีแล้วก็ไวเบอรี่ทีนี้มันจะมีการปิดเอาไว้อีกสองช่อง ก็เลยจะเดาได้ว่าจะต้องมีคุกกี้อีกสองตัวเข้ามานะครับ ในช่วงระหว่างการอัปเดตเนี่ยทั้งหมดสี่สิบเจ็ดวันเนี่ย ในระหว่างที่ดากอนแก้วมังกรนะครับดำเนินไปเนี่ย ก็จะมีตู้ rate เข้ามาอีกด้วยกันก็คือจะต้องมีสองตัวนั่นเองตอนนี้จะเป็นตู้ของรอยัลมาการีนผมก็เดาว่าระยะเวลาทั้งหมดสี่สิบเจ็ดวันเนี่ย น่าจะแบ่งเป็นสองทั้งหมดสามองค์นะครับก็คือเนื้อเรื่องตอนนี้จะเป็นองค์หนึ่งอยู่ของมารอยัลมาการีนทีนี้เดี๋ยวเนื้อเรื่องอีกสองอันที่จะมาถึงอ่ะอาจจะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณเนื้อเรื่องละสิบ อ่า สิบสี่วันหรือสองสัปดาห์นะครับก็อีกอีกประมาณสิบสี่วันเนี่ยจะมีการอัปเดตตู้ที่สองเข้ามาก็น่าจะเป็นตัวตัวที่ปิดไว้แล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะเป็นยี่สิบแปดวันก็จะอัปเดตอีกตู้หนึ่งก็จะเป็นตู้ rate ด้วยกันทั้งหมดสามตู้เรียงกันนะครับ ดังนั้นจากการคาดการณ์ที่กล่าวมานะครับผมเดาว่าให้ตำแหน่งที่เป็น Royal Macarin เนี่ยเป็นไปได้สองอย่างก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนเอาตัวถัดไปในตู้ที่สองเข้ามาแล้วก็พอตู้ที่สามเข้ามาก็เปลี่ยนตัวที่สามเข้ามาหรืออาจจะเป็นการยัดเข้าไปนะครับทีเดียวทั้งหมดสามตัวแต่ว่าดูจากปริมาณความยาวของช่องแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการสลับมากกว่าดังนั้นเดี๋ยวพอตู้ถัดไปเข้ามาปุ๊บอ่ะ rate ของตัวที่จะเป็น Royal Macarin ก็จะเป็น rate ของตัวต่อไปแทน ก็ถ้าเกิดถึงตอนนั้นอ่ะใครที่แบบไปเกลือกับอีกสองตู้นะครับก็อาจจะมาใส่ของตัวใหม่ๆแทน หรือจะมีอีก way นึงนะครับก็คือตู้นี้ใช้ในการ สุ่มนะครับหาตัวที่เพื่อนๆแบบต้องการใช้ในตู้ก่อนๆแต่ว่าเราเกลือได้เช่นกันอย่างเช่นสมมุติใครเกลือในตู้ลูกพรุนนะครับก็จะมาเพิ่ม rate ตู้ลูกพรุนเป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ดหนึ่ง ก็จะมีโอกาสได้เช่นกันนะแต่ว่าลูกพรุนนะผมมีพอแล้วรอยัลมาการีนก็เช่นกันส่วนตัวอื่นที่มีความต้องการจะปั้นตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะตัวอื่นเนี่ยผมสามารถไปปั้นหาเอาจากที่เป็นกล่องได้อย่างสมมตินักพยากรณ์ผมยังไม่เต็มห้าดาวลุงก็ไปเปิดกล่องเอาได้เช่นกันดังนั้นเป้าหมายในการสุ่มตัวนี้ของผมนะครับจะเป็นการไม่ใส่ตัวใดลงไปเลยนะครับทำให้ rate ของตัว Holy Berry นะครับสูงพอสมควรนะ แน่นอนว่ามันมีโอกาสในการหลุด rate นะครับแต่สุดท้ายเรายังต้องคงเชื่อค่าสถิติอยู่นะ โอเคดังนั้นเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูประมาณสิบครั้งก่อนนะครับเพราะว่าเผื่อว่าอีกสองตู้ที่จะเข้ามา อ่ะแล้วมันมันมันน่าสนใจมันเก่งขึ้นมาอย่างเงี้ยผมอาจจะมาสุ่มที่เหลือเอา อย่างไรก็ตามนะครับเป้าหมายสูงสุดผมก็ยังคงเป็นการสุ่มสองร้อยเจ็ดสิบครั้งการันตี Holy Berry หนึ่งตัวนะอ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูประมาณสิบครั้งนะครับแบบไม่ต้องพึ่ง rate อ่ะหรือว่าเดี๋ยวผมจะ เผื่อทำให้เพื่อนๆดูนิดนึงแล้วกันว่าถ้า rate rate up เพิ่มขึ้นจะเป็นยังไงนะ เอของผมอาจจะเอาเป็นนักพยากรณ์แล้วกันเผื่อว่าได้ใช้ สักสี่สิบครั้งก่อนนะครับ อ่ะไปเลย อันนี้ตาแดงข้ามไปเลยนะครับ อ่ะเห็นไหมนี่มีเศษโฮลี่เบอร์รี่มาให้นะแสดงว่าค่าสถิติเชื่อได้นะแล้วก็ตัวเศษธรรมยากรโผล่มาสามวันนะครับ ต่อไปครั้งที่สอง อ่าครั้งนี้ดาตาหวานนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวที่อยู่ใน rate ไหมนะ อันนี้ถึงหลุด rate ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าเป้าหมายจริงๆคือการการันตีโฮลี่โฮลี่เบอร์รี่มากกว่า ได้เป็นอะไร ได้ epic อ่านักพยากรณ์ แสดงว่า rate เริ่มเชื่อได้แล้วนะ แสดงว่าเราได้ตัวที่อยู่ใน rate ด้วยนะครับ โอเคได้ทั้งเป็นตัวและเป็นเศษเลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะโอเคถ้าเกิดมันเชื่อถือได้ผมขอถอดนิดนึง อ่ะทีนี้เรามาลุ้นตัว Holy Berry กันต่อ อันนี้เกลือนะครับข้าม แล้วก็ไม่มีเศษ Holy อ่าตาหวาน อ่าเราย่อมาคารีนะครับ ออกอันนี้หลุดเลทนะครับเป็นเจ้าทวิสลี่ โอเคเมื่อกี้กี่ครั้งและสี่สิบครั้ง ต่ออีกหกสิบนะครับอ่านี้ข้ามเลย อ่าได้เศษไวเบอรี่มานะครับ อันนี้ข้าม โอเคอันนี้หลุดเลท หลังๆนี้เริ่มหลุดเลทแล้วนะ ปิ้งตาหวาน อ่าอันนี้ยังอยู่ถือว่าอยู่ใน rate นะ ได้เป็นเจ้า Wild Berry ก็สำหรับใครที่กำลังปั้นได Wild Berry อยู่นะครับ ก็สามารถมาใช้ตู้นี้ได้เช่นกัน โอเค กี่ครั้งแล้วเอ่อหกแปดสิบแล้วนะ อีกสองรอบ นี่ข้ามนะครับ อ่า ได้เราอ่าเห็นไหม ได้เศษ Holly Berry อืมโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ สุ่มให้ดูกันสักร้อยครั้งก่อน แล้วเดี๋ยวผมก็ไปค่อยไปเก็บพวกการ์ดต่อให้มาได้การันตี Holly Berry นะ ก็ถือว่า rate ถือว่าใช้ได้นะ ค่าสถิติค่าสถิติถือว่าเชื่อถือได้เลย ได้ Wild Berry มารอบหนึ่งนะ แล้วก็ได้ตัว rate อย่างนักพยากรณ์ แล้วก็ได้เศษ Holly Berry เยอะพอสมควรเลย ก็โอเคนะครับ เป็นตู้ rate up ดีๆ แล้วก็ผมคาดการณ์ว่าตู้ rate ลักษณะเนี้ยในอัปเดตต่อไปนะครับ พอครบ สี่สิบเจ็ด วันของแก้วมังกรอ่ะอาจจะมีลักษณะแบบนี้แบบเป็น episode ต่อไป อาจจะเป็นพวก Pure Vanilla หรือว่า Ancient Legendary ตัวอื่นเข้ามานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ดองตัวเพชรเก็บไว้นะ ในในเวลาที่กิจกรรมดีๆ อย่างเงี้ยมาก็สามารถเก็บเกี่ยวตัวการันตี หรือว่าอัป rate ของตัวที่เราต้องการได้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ